เดี๋ยวเราไปที่ บูธต่อไปนะครับ เป็นบูธสุดท้ายแล้วนะครับของ หมวดมูเตลูนะครับ กับน้องนิวนะครับ เดี๋ยวนิวแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็เล่าให้เราฟังครับว่านิวทำอะไรครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อนิวนะครับ ซึ่งการ thesis ของผมก็คือการออกแบบเกมกระดานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ขยะในท้องทะเลครับสำหรับเด็กอายุ
ครับ
9-13 ปีครับผม
ครับ
โดยผมได้ทำการ เปลี่ยนการเรียนรู้จากในห้องเรียนนะครับเปลี่ยน โดยใช้กระบวนการเปลี่ยนให้กลายเป็นเกมครับเพื่อให้เขาแบบเพื่อให้ผู้เรียนหรือผู้เล่นนั้นเขาได้แบบเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกไปพร้อมกันครับโดยตัวอย่างเช่นครับอย่างนี้ครับ ผมได้ทำแบบ
ครับ
เป็นเกมกระดานท้องทะเลครับก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีขยะประเภทต่างๆในปัจจุบันครับว่ามันมีอะไรมั่งครับผม
ครับ
แล้วก็โดยจะใช้ ภาพสื่อเป็นภาพการ์ตูนอย่างนี้ครับว่าสมมติว่าอันนี้เป็นถุงขยะครับเพราะว่า
ครับ
พวกสัตว์จะเข้าใจผิดว่ามันเป็นแมงกะพรุนอะไรประมาณนี้ครับอย่างที่อันนี้ครับผมเป็นภาพตัวอย่าง
อ๋อ ก็คือนอกจากจะเป็นเรื่องของสัตว์แล้วเนี่ยก็ยังสอนในเรื่องของการทิ้งขยะ ในท้องทะเลด้วยใช่ไหมครับเป็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์
ใช่ครับผมเพราะว่ามันส่ง ใช่ครับ
ครับ
โดยจะให้
ก่อน ครับเชิญต่อได้เลยครับ
โดยจะให้แบบโดย story ว่าจะให้เราเป็นแบบเป็นพวกนักอนุรักษ์อย่างนี้ครับเป็นสัตว์ต่างๆนี้
ครับ
ที่เอามา
อ๋อ ก็คือให้เราสวมบทบาทขออนุญาตจับนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นสัตว์น่ารักน่ารักนะครับ เป็นนักอนุรักษ์
ครับผม
ใช่ไหมครับ เป็นให้เด็กๆเนี่ยได้เป็นนักอนุรักษ์ตัวน้อยนะครับ เพื่อช่วยการอนุรักษ์ท้องทะเลของเรานั่นเองนะครับ เป็นบอร์ดเกมที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบคุณน้องนิวนะครับ เป็นบูธสุดท้ายนะครับในหมวดมูเตลูของ PPD ของเรานะครับ